อ่ากิน
ฮะ
อ่าตั้งค่าถึงไหนละ
มันมันได้ยินเสียงทุกคนในในแชร์หน้าเฟซเกมนะแต่ว่า
ไปที่รูปฟันเฟือง
อ่ะฮะ
อ่ะคลิกขึ้นมาแล้วไปที่เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เดี๋ยวใครปิดไฟ ระบบเสียงระบบเสียงไปที่ระบบเสียง
ไหนวะ อ๋อ
ไม่กูขาด
ไปที่ระบบเสียง
ไอ้
อ๋อโอเคแล้ว
อ่ะ แล้วก็เห็นว่า
<laughs> กำเกิดเมื่อ
มันจะมีตั้งค่าไมโครโฟนเห็นป่ะเลือกละนั่นแหละ
นี่เหรอ
เออเออนั่นแหละ โอเคแล้ว
อุ้ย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 วิ่ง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  กูไปแล้ว
อะไรวะ
อะไร
อะไรวะ
แกไอ้ impostor อ้าวตีนอ่ะ อ๋อตีนอยู่นี่แล้วลุงอ่ะ
ไอ้อยู่ไหนกัน ไอ้อยู่ไหนไม่เอาไฟฉายเหรอ อยู่ไหน ไอ้ไม่เอาไฟฉายกันเลยไงอยู่ไหนกันวะ เออ ไอ้อยู่ที่ไหน อยู่ไหน ฮัลโหลไอ้อาม ไอ้ตีนอยู่ไหนกัน
อยู่ไหน
ข้างล่าง
เราจะช่วยยังไงอ่ะเอาตี ด้วยนะ
กลัว เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยอยู่ที่ไหนกัน ฮัลโหลเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนกันโว้ย
เอาเอาเอาลุงไม่ได้จมโคลนแต่ไอตินจมเอา
เฮ้ยได้ไงเสียง
เอา
ลุงอยู่ไหน
เอากูอยู่นี่
ไฟฉายอยู่ไหน
อยู่ที่กูเนี่ยกูไปหยิบไฟฉายให้พวกมึงเนี่ย กูหันไป
แต่ไอตีนมันคิดว่าลุงจมโคลนมาเลยมันเลยเอาบีแบ็กเมื่อกี้เนี่ย
กูหันมาอีกทีนึง
มันมัน ลุงมันทำอย่างเงี้ยมันมันมันแบบมันมันเอาบีแบ็ก ไม่มั่นใจแม่งมืดไปหมดเลยนั่นไงของ
ข้างหน้ามีมีคีย์
แจ
ว้า
อีกอีกบล็อก อันนี้กลับเลย
เอ๊ะ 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 กรอบทีเดียวหมดเลย
แล้วมาแล้ว
ลง
ไอ้อ้ามไอ้ตีมาตายโว้ย
ใช่ไอตินแม่งโดนหิ้วไปต่อหน้าต่อตาไม่ดิ
กูเห็นแล้วกูเห็น
ผมหันหลังให้ตินแป๊บเดียวแม่งโดนหิ้วไปเลยอ่ะ คือของมันเยอะมากเลยไปเอาก่อนไหม
กูเห็นแล้วกูเห็น เนี่ยเนี่ยโอ้แต่มันนั่นน่ะเห็นแดงๆไหมมันเฝ้าศพตินอยู่ แดงๆไหม
เหี้ยแม่ง
กูดูจอกันอยู่ไงกูเห็นไอ้ตีแม่งโดนลากรวบไปเลย
ไปขายก่อนไหมล่ะหรือว่าจะไปเอา
ไปขายไปขายดีกว่าขายดีกว่า
แม่ตินจะได้กลับมาด้วย
ขาย
โวยเหยสัตว์กูหันหลังไปหยิบของเฮ้ยตินตรงนี้มีกล่องของขวัญปุ๊บหันหลังมาแม่ง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันกำลังเดินกันด้วย
วัด ดีมาดีมาดีมาดี โอ้ย อ้าแอม
ติงตัวกู
กูนี่แหละตาย
ในมุมแดกหัวไอ้เหี้ยมันมาสองตัวไม่ทันไม่ทัน อ๋อแล้วมันตาดีด้วยนะไอ้ไม่รอดแล้ว ไอ้ไม่รอดแล้วพี่
เฮ้ยแค่สัญญาณแล้ว
เฮ้ยเอาวิ่งเอาวิ่ง
ถ้าไม่รีบเดินมันตายมันตาย
เอ้าวิ่ง
วิ่งทางไหน
ไอ้ทัน
บ๊ายบาย
เหี้ยอะไรเรา โดนก็ให้
มันวันคิว
อ้าวอ้าว
ว่า
รู้ไหม